จะเป็นที่พึ่งที่ไว้ใจได้ตลอดชีวิตทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ไม่ได้ นั้น ในการปฏิบัติธรรมเราก็ควรจะสนใจเรื่องสรณะ เราก็ถามตัวเองต้องฝึกตัวเองอย่างไรต้องคิดยังไงต้องทำยังไงเราจึงจะมีความมั่นใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดเพราะว่าเราพร้อมเรามีที่พึ่งอยู่ในใจ นี่ก็เป็นสิ่งท้าทายเราทุกคน ทำอย่างไร แม่ จึงจะยอมมาฟังธรรม อาตมาชอบคำถามแบบนี้มากเพราะว่า เมื่อ20 ปีที่แล้วมีแต่คำถามว่าทำอย่างไรลูก จึงจะยอมมาฟังธรรม ทีนี้มันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ลูกก็เก่งแล้วแต่เป็นรุ่นลูกรุ่นพ่อแม่นี่ไม่ค่อยจะยอม ก็ ยากอยู่นะ ก็หนึ่งก็คือ การเผยแผ่ ธรรมะที่ว่าดีที่สุดคือเผยแผ่ ที่ตัวเราเองถ้าเราเข้าไปฟังธรรมและปฏิบัติธรรม แล้ว เรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้น ที่เราเคยใจร้อนก็ใจเย็นเคยเห็นแก่ตัวก็ไม่เห็นแก่ตัวเหมือนแต่ก่อน มีความเอาใจเข้าใส่ใจเรามีความเกรงใจมีความรับผิดชอบ ถ้าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป็นที่ประทับใจของคนรอบข้างนั่นก็คือการเผยแผ่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเทศให้ใครฟังใช่ไหม ถ้าหากว่า ผู้รอบข้างจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนเป็นใครเห็นว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราฟังธรรมแล้วเราดีขึ้น ก็หวังว่าจะเป็น จะทำให้เขาสนใจจะ ลองบ้าง หรือว่าเรา ถ้าเรา ชวนมาฟังสักครั้งหนึ่งลองดูว่าไม่เป็นยังไงไหมลองวิเคราะห์ดูไหม คือถ้า บอกว่านี่อย่างไรเราก็เป็นชาวพุทธเรามีโอกาสที่จะฟังธรรมเป็นครั้งเป็นคราว จะไม่ดีเลยถ้าไปฟังแล้วรู้สึกว่าเสียเวลาเปล่าๆก็โอเค แต่ว่าอย่างน้อยก็ควรจะ ลองดูลองฟังสักครั้งหนึ่ง นี่ถ้า ถ้าหากว่าจะพาไปวัดถ้าพาไปวัดต่างจังหวัดก็ต้องวางแผนว่าสมมติว่ามาปากช่องหรือไปที่ไม่ใช่เฉพาะที่นี่ว่าที่อื่น ก็ไปที่เช้าก็ไปหาพระไปฟังเทศพระก็ไปทานอาหารไปเที่ยวมั่งคือไม่ใช่ว่าพระมาเพื่อหาพระโดยเฉพาะก็คือ มีการบันเทิงในเรื่องอื่นบ้างก็เลย อาจจะยอมก็ได้ คำถามต่อเป็นคนนอนยากทำอย่างไรดีโอ้นี่ง่ายมากก็เอนตัวลงไปมันก็จะเป็นเอง นอนนี่ไม่ยากแต่หลับนี่มันจะยากกว่า คือ เรื่องหลับคือ หนึ่ง ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่การปฏิบัตินั่นเองที่รู้จักบริหารอารมณ์รู้จักปล่อยวาง สิ่งที่เรากำลังวิตกกังวลอยู่ ถ้าเราคิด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 ไม่หยุดแล้วพอถึงเวลานอนแล้ว ก็จิตมันก็ยัง ติดเครื่องอยู่ มันก็ยอมไม่ยอม หยุดตามความต้องการของเรา ซึ่ง ถ้าเป็นคนรับยาก แสดงว่าเราก็ยังปฏิบัติต่ออารมณ์เราไม่ค่อยเป็นใช่ไหม เพราะนั้นสมาธิภาวนาหรือการฝึก อย่างที่เรากำลังฝึกกันอยู่จะช่วยได้มาก เพราะว่า ขณะที่เรา อยู่กับลมหายใจเป็นต้นนะ พอจิตจะเผลอไปคิดเรื่องอื่นพอเรารู้ตัวแล้วเราก็ดึงจิตกลับมาตั้งต้นใหม่ ไม่นานมันก็ไปแล้วก็ดึงกลับมาแล้วก็ไปแล้วก็ดึงกลับมา ซึ่ง บางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้ใจว่าไม่ได้เรื่องแต่ที่จริงก็ได้ เพราะเราสามารถเปรียบเทียบสติเหมือนกล้ามเนื้อเหมือนเราไปที่จิมแล้วเราก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อที่ใช้ในการออกกำลังกายนั้นมันก็ต้องใหญ่ขึ้น มีแรงมากขึ้น ทีนี้ในการ ทำสมาธิภาวนาจิตใจ เราวักแวกหรือว่าเผลอ ดึงกลับมาตั้งตนใหม่อย่างนี้บ่อยๆเข้าแล้วมันก็จะเป็น กำลังสติ พอในชีวิตประจำวัน จิตเริ่มจะคิดปรุงแต่งว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นถ้าเราสอบตกแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอเรารู้สึกตัวแล้วก็ปล่อยวางกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ที่เราจะรู้ตัวได้ แล้วที่เรามีกำลังที่จะดึงจิตออกจากสิ่งที่กำลัง วุ่นวายได้เพราะเราก็ได้ฝึกเป็นประจำเวลาเรานั่งสมาธิ ถ้าไม่อย่างนั้นเหมือนกับว่าเรามีของนั้นมันหนักมากทำยังไงมันก็ยกไม่ได้ ใช่ใช่แล้วมันยกไม่ได้เพราะไม่มีกำลัง มันก็ต้องฝึกให้ตัวเองมีกำลังมันจึงจะยกออกไปได้ มันก็เป็นการบอกว่ากำลังจิตเนี่ยมันอ่อนแอมากมันไม่สามารถที่จะจัดการกับ แบบปัญหาต่างๆได้ และนอกจากนั้น แล้วก็ ก่อน หนึ่งก็ช่วงบ่ายช่วงเย็น อย่าเพิ่งทานพวกน้ำชากาแฟอะไรที่มีคาเฟอีนอะไรที่มันจะกระตุ้นร่างกาย แล้วก็ ให้มีการออกกำลังกายให้พอสมควรในแต่ละวันบางทีก็มีกำลังอยู่ในกายซึ่ง ถ้าเราจะนอนเวลา ร่างกายมีกำลังก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของกายเรื่องการทานให้พอดีการรู้จักบริหารกายให้พอดีให้การพักผ่อนเป็นเวลา ต้น ที่ ยังไงถ้าเรา เหล่านี้เราก็จัดการเรียบร้อยแล้วก็ นอนลงแล้วก็ทำยาสมาธิอย่างที่สอน วันนี้ก็คือให้ดูความรู้สึกในร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าแล้วก็รู้สึก ศีรษะแล้วก็ผ่อนคลายถ้ามีจุดไหนที่เครียดก็เกร็งอยู่ในจุดนั้นสักพักหนึ่งสักหนึ่งวินาทีแล้วก็ปล่อยแล้วก็หน้าตาก็ผ่อนคลายคอก็ผ่อนคลายหัวไหล่ก็ผ่อนคลายค่อยๆผ่อนคลายรู้สึกหายใจเข้าหายใจออกแบบสบายๆแต่ที่สำคัญคืออย่าไป อยากหลับ ยิ่งอยากหลับก็ไม่หลับฮะต้องบอกว่าเนี่ยเราก็จะ ทำจิตใจของเราสงบอย่างนี้แหละจะหลับหรือไม่หลับช่างมัน ถ้าอย่างนั้นมันก็จะหลับได้ แต่ถ้ามันหลับมันทำไมมันไม่หลับสักทีกี่โมงแล้วโอ้ยตายแล้วตอนนี้ก็ตีหนึ่งตีสองแล้วตีสามแล้ว คือว่าช่างมันอย่างนี้ก็เป็นการพักผ่อน อย่างเช่นครูบา Ajahn อย่างเช่นระดับหลวงพ่อชา บางที ท่านบอกว่าสมัยที่ท่านเร่งทำความเพียรกลางคืนเนี่ยท่านก็เข้าสมาธิ15 นาทีได้ไม่ต้องหลับเลยฮะในคืนนั้น เราพวกเราก็ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ ถ้านอน หลับตา แล้วก็ให้ร่างกายผ่อนคลายแล้วก็ดูกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็คงจะหลับแต่ถ้าไม่หลับแล้วก็ได้พักผ่อนบางทีก็พักผ่อนดีกว่าหลับด้วยซ้ำไป การ